สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ ไอ ซี ยู วี หนึ่งเก้าสอง ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับรองรับสองย่านความถี่นะครับย่านดำและก็ย่านแดงนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาบันทึกช่องพร้อมกัน เปิดเครื่องขึ้นมาครับตัวนี้ครับหมุนไปทางขวาครับเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ เปิดเครื่องขึ้นมาถ้ามันเจอ ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ แบบนี้นะครับก็คือมันอยู่ในโหมดช่อง Memory นะครับเราจะบันทึกช่องไม่ได้นะครับเราต้องออกจากช่อง Memory ก่อนนะครับให้เอา ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ออกนะครับวิธีเอา ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ออกให้ทำแบบนี้นะครับให้กดสี่เหลี่ยมไปหนึ่งทีครับนี่ครับปึ๊บอ่ามันก็จะมาเป็นช่อง วี เอฟ โอ ทีนี้เราก็กดความถี่ได้เลยนะครับอ่าหนึ่งหกแปดนะครับสมมุติ หนึ่งหกแปดสี่เจ็ดห้า นะครับ อันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับได้ความถี่ที่ต้องการแล้วนะครับวิธีบันทึกช่องให้ทำแบบนี้นะครับให้กด F แช่ไว้นะครับกด F แช่ไว้ปุ๊บอ่ามันจะให้ใส่ช่องนะครับเห็นไหมครับแล้วกดลูกศรขึ้นก็เดินหน้าลูกศรลงก็ถอยหลังนะครับมันบันทึกได้ทั้งหมดสองร้อยช่องนะครับตัวนี้อ่าเราก็กดลูกศรขึ้นอ่าผมสมมุติผมจะไว้ที่ช่องหนึ่ง ได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับให้กดสี่เหลี่ยมยืนยันนะครับปึ๊บ อ่าก็คือ อ่าเรียบร้อยครับอ่าวิธีบันทึกช่องนะครับทีนี้เข้ามาดูอ่าตัว อ่าหนึ่งหกแปดสี่เจ็ดห้านี้ว่าเป็นช่องหนึ่งไหมนะครับให้กดสี่เหลี่ยมไปหนึ่งทีครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับมาแล้วครับเนี่ยหนึ่งหกแปดสี่เจ็ดห้าช่องที่หนึ่ง อ่าวิธีบันทึกช่องมันก็เรียบร้อยนะครับอ่ะไม่ยากนะครับไม่ยากอ่าลองไปทำดูนะครับลองไปทำดู ถ้า standby นะครับ standby อ่าเราจะวอช่องล่างก็อ่ากด เอ บี เห็นไหมครับก็วอได้เลยนะครับ ได้เลย อ่าจะวอช่องบนก็กด เอ บี นะครับได้เลยนะครับ บันทึกทุกครั้งนะครับต้องบันทึกช่องบนเสมอนะครับอ่าช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยครับอ่าทุกครั้งต้องบันทึกช่องบนเสมอนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ